เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของน้ำเหมือนเดิม แล้วก็เป็นเรื่องของความเดือดร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยฆ่าผู้คนไปอันดับสามของโลกเลยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการที่ผู้คนจมน้ำแล้วเสียชีวิต
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือ แต่ว่าได้รับความช่วยเหลือไม่ถูกวิธีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนานาชาติก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ วันนี้เรามาเรียนรู้ แล้วก็พร้อมรับมือในเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำไม่ต้องตกใจเรามาช่วยแล้ว
นี่คือการสาธิตวิธีการเข้าช่วยชีวิตคนจมน้ำอย่างถูกวิธีของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิพุทธธรรม สามสิบเอ็ด นครราชสีมาหรือทีมกู้ภัยฮุกสามหนึ่งให้กับตัวแทนจาก สิบเอ็ด ชาติสมาชิกที่เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการป้องกันการจมน้ำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งองค์การอนามัยโลกจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากเล็งเห็นว่าการจมน้ำถือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับที่สามของโลกรองจากอุบัติเหตุทางการจราจรและการหกล้มโดยในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีผู้ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเฉลี่ยปีละประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดและเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีมากถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน
เมื่อตอนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการสำรวจโดย จุฬาลงกรณ์นะครับกับร่วมกับ ทาง เอ็น จี โอ นะครับก็พบว่าเด็กไทยตอนนั้นเนี่ยอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีเนี่ยว่ายน้ำเป็นอยู่แค่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมควบคุมโรคของเราร่วมกับ ทางจุฬาลงกรณ์มหาลัยเหมือนกันก็ได้ไปสำรวจอีกครั้งนึงพบว่าขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังถือว่าต่ำนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังพบว่าที่มีทักษะในการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่แค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ดังนั้นเพื่อให้สอดรับกับแนวคิดการป้องกันการเสียชีวิตจากการจมน้ำขององค์การอนามัยโลกทางสำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจึงเร่งเดินหน้าหามาตรการลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำขึ้นโดยในระยะแรกคือการอบรมพัฒนาทักษะให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้สามารถช่วยเหลือคนที่จมน้ำได้อย่างถูกวิธีและนำไปเผยแพร่ต่อให้กับประชาชน โดยหัวใจสำคัญของการช่วยเหลือจะยึดหลักปฏิบัติสามประการคือตะโกนโยนยื่น คือการตะโกนให้คนช่วยโยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ให้กับผู้ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือในการพยุงตัวก่อนที่จะยื่นอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวอาทิไม้หรือเชือกให้ผู้ประสบภัยเพื่อดึงตัวขึ้นมาจากน้ำโดยจะไม่ใช้วิธีการกระโดดลงไปและว่ายน้ำไปช่วยเหมือนก่อนเพราะเสี่ยงที่จะเสียชีวิตไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญถึงวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยที่หมดสติก่อนนำส่งโรงพยาบาลรวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ช่วยชีวิตไว้ประจำแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำและร่วมรณรงค์สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนถึงวิธีการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการจมน้ำขึ้นในกลุ่มของเด็กและเยาวชนทีมข่าวศูนย์ข่าวททบห้าจังหวัดเชียงใหม่รายงาน